ถ้าพ่อแม่เงียบกับลูก จะส่งผลอย่างไรในอนาคต สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจจะใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ นั่นก็คือ เวลาพ่อแม่เงียบใส่ลูกค่ะ บางทีพ่อแม่เงียบ เพราะโกรธ เงียบเพราะผิดหวัง หรือบางครั้งก็แค่ไม่อยากเถียง ไม่อยากทะเลาะต่อ แต่รู้ไหมคะว่า ความเงียบตรงนี้จริงๆ แล้วส่งผลกับเด็กมากกว่าที่คิดเยอะเลย หลายครั้งพ่อแม่อาจรู้สึกว่า เงียบไว้เดี๋ยวลูกก็สำนึก หรือเดี๋ยวลูกก็คิดได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว งานวิจัยหลายชิ้นบอกว่า ความเงียบกลายเป็นการลงโทษทางอารมณ์ที่อันตรายมากทีเดียว ก่อนจะเข้าเนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และคุณจะได้รับข้อมูลสาระดีๆ แบบนี้จากเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราลองมาดูกันค่ะ ว่าทำไมพ่อแม่ถึงเลือกใช้ความเงียบ แล้วมันไปกระทบกับลูกยังไง ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว รวมถึงถ้าเราเคยใช้วิธีนี้กับลูกไปแล้ว เราจะปรับยังไงให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ก่อนอื่นเลยนะคะทำไมพ่อแม่ถึงเลือกเงียบ หลายครั้งพ่อแม่ไม่ได้เงียบเพราะไม่รักลูกนะ แต่เงียบเพราะอยากให้ลูกรู้ตัวเองว่าทำผิดแล้วนะ หรือไม่ก็เพราะไม่อยากมีปากเสียง บางทีก็เหนื่อย เลยเลือกที่จะปิดปากไปเลย แต่ในทางจิตวิทยา เขามองว่าการเงียบมันไม่ใช่แค่การพักนะคะ แต่เป็นการส่งสารให้เด็กตีความเอง ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ก็จะตีความไปในทางลบ เช่น พ่อแม่ไม่รักเราแล้ว หรือเราไม่ดีพอที่จะถูกพูดด้วย ในทฤษฎีของฟรอยด์ที่พูดถึงกลไกการป้องกันตัว เขาอธิบายว่า การที่พ่อแม่เลือกเงียบ จริงๆ อาจเป็นเพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง ไม่อยากเผชิญกับอารมณ์ที่ตัวเองคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่ลูกได้รับกลับไม่ใช่ความสงบค่ะ สิ่งที่ลูกได้รับคือความรู้สึกโดดเดี่ยวและถูกทอดทิ้ง มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ที่ศึกษาการเลี้ยงดูของพ่อแม่ พบว่าเวลาพ่อแม่ใช้ความเงียบ หรืองดการพูดคุยกับลูก เด็กจะมีระดับความวิตกกังวลสูงขึ้น และยิ่งถ้าเจอบ่อยๆ เด็กจะเริ่มสร้างรูปแบบความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงกับคนรอบข้างในอนาคต แล้วผลกระทบระยะสั้นเป็นยังไงบ้าง เด็กที่ถูกพ่อแม่เงียบใส่ มักจะรู้สึกสับสน ไม่รู้ว่าตัวเองผิดตรงไหน บางครั้งก็คิดว่า หรือว่าเราไม่มีค่าเลย หลายคนกลายเป็นเด็กที่ไม่กล้าแสดงออก เพราะกลัวทำอะไรแล้ว พ่อแม่จะไม่พูดด้วยอีก ตัวอย่างจากงานวิจัยจริง ๆ มีเด็กเล่าว่า เวลาทำผิด พ่อแม่จะเงียบใส่เป็นอาทิตย์ ไม่พูด ไม่มองหน้า เด็กคนนั้นบอกว่ามันเหมือนเขาไม่มีตัวตนอยู่ในบ้านเลย พอเจอแบบนั้นซ้ำๆ เขาก็เลือกที่จะเก็บทุกอย่างไว้ในใจ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอกความรู้สึกกับใครทั้งนั้น แล้วถ้ามองในระยะยาวล่ะคะ สิ่งนี้อันตรายมากๆ เพราะเด็กที่โตมากับความเงียบแบบนี้ มักมีปัญหาในหลายด้านค่ะ อย่างแรกเลยคือปัญหาความสัมพันธ์ โตขึ้นมาเขาจะกลัวการถูกปฏิเสธ ไม่กล้าเปิดใจให้ใครเต็มที่ เพราะเคยชินกับการที่ใกล้ชิด แล้วถูกทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว สอง คือเรื่องอารมณ์ เด็กเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะซึมเศร้า วิตกกังวล หรือไม่ก็เก็บกดความรู้สึก จนบางทีแสดงออกมาในรูปแบบอื่น เช่น โมโหง่าย หรือหนีหายไปเลย อีกปัญหาที่สำคัญคือเรื่องการสื่อสารนะคะ เด็กที่เจอพ่อแม่เงียบใส่บ่อยๆ มักจะโตไปแล้วใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือกับคนอื่นเหมือนกัน สมมุติว่าทะเลาะกับแฟน เขาอาจจะเลือกที่จะไม่พูด ไม่คุย ไม่อธิบาย เพราะเขาเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วว่า การเงียบคือวิธีที่ใช้ควบคุมสถานการณ์ ในทฤษฎี attachment ของจอห์นโบบี้ก็อธิบายเรื่องนี้ไว้ชัดเจนค่ะ ถ้าเด็กไม่ได้รับการตอบสนองทางอารมณ์ที่มั่นคง เด็กจะพัฒนาเป็นความผูกพันที่ไม่มั่นคง หรือ insecure attachment ผลก็คือ เวลามีความสัมพันธ์ เขาจะกังวล กลัวถูกทิ้ง และมักจะไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความรัก ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบดูนะคะ สมมุติเด็กสองคน เด็กคนแรก เวลาทำผิด พ่อแม่เลือกที่จะเงียบ ไม่พูด ไม่อธิบาย ปล่อยให้เด็กนั่งสับสนอยู่คนเดียว กับเด็กอีกคน เวลาทำผิด พ่อแม่เลือกที่จะบอกว่า แม่โกรธนะที่หนูทำแบบนี้ แต่แม่ยังรักหนูอยู่ พร้อมกับอธิบายว่าผิดตรงไหน เด็กสองคนนี้จะโตมาไม่เหมือนกันเลยค่ะ เด็กคนแรกจะเต็มไปด้วยความกลัวและไม่มั่นใจ แต่เด็กคนที่สองจะเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง และเรียนรู้ว่าต่อให้ทำผิด พ่อแม่ก็ยังอยู่เคียงข้าง แล้วถ้าเรารู้ตัวว่าเคยใช้วิธีเงียบใส่ลูกไปแล้ว เราจะทำยังไงได้บ้างคะ วิธีแก้ไขมีหลายทางเลยค่ะ อย่างแรกคือการยอมรับและอธิบายตรงๆไปเลย พูดกับลูกว่า เมื่อก่อนแม่อาจจะเคยเงียบใส่หนูเพราะแม่โกรธ แม่ขอโทษนะ แค่คำพูดแบบนี้ก็ทำให้เด็กเห็นความจริงใจแล้ว อย่างที่สองคือการฝึกสื่อสารอารมณ์ตรงๆ เช่น แทนที่จะเงียบไปเลย ลองบอกว่าแม่ยังโกรธอยู่ ขอเวลาสักพัก แบบนี้เด็กจะรู้ว่าความเงียบไม่ใช่การตัดเขาออก แต่เป็นการเว้นระยะเพื่อจัดการอารมณ์ของพ่อแม่ อย่างที่สามคือสร้างพื้นที่ปลอดภัยในบ้าน ให้ลูกกล้าพูดความรู้สึกของตัวเองได้ โดยไม่ถูกตัดสิน ไม่ถูกมองว่าเรื่องเล็ก หรือถูกดุ ถ้าใครรู้สึกว่าปัญหามันฝังลึกจริง ๆ การพบนักจิตวิทยาครอบครัวก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีนะคะ เพราะบางทีเรามองไม่เห็นพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆ แต่ผู้เชี่ยวชาญจะช่วยสะท้อนให้เราเห็นและปรับได้ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ พ่อแม่ก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบค่ะ แต่เราจำเป็นต้องเรียนรู้และพยายามสื่อสารกับลูกให้มากขึ้น ลองหาหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น แล้วเอามาปรับใช้กับครอบครัวเรา ท้ายที่สุดนี้อยากฝากไว้ว่า ความเงียบของพ่อแม่ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันสร้างบาดแผลลึกได้พอๆกับการดุด่า หรือการตีเลยทีเดียว แต่ข่าวดีคือมันแก้ไขได้เสมอ เพียงแค่เราเริ่มต้นจากการพูด เริ่มต้นจากการยอมรับความรู้สึกของกันและกัน เพราะเด็กไม่ได้ต้องการพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบหรอกค่ะ เขาแค่อยากได้พ่อแม่ที่สื่อสาร ไม่ปล่อยให้เขาอยู่กับความเงียบเพียงลำพัง ขอบคุณที่อยู่กันจนจบคลิปนะคะ ขอให้ความสุขจงมีต่อครอบครัวทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ